พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สิบสอง ข้อที่ สี่ บันทึกว่า และในวันนั้นเจ้าจะกล่าวว่าจงโมทนาพระคุณพระเจ้า จงร้องทูลออกพระนามของพระองค์ จงประกาศบรรดาพระราชกิจของพระองค์ ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย จงป่าวร้องว่าพระนามของพระองค์เป็นที่เชิดชู ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่ควรออกจากปากของเรา หนึ่ง การโมทนา การขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำแก่เรา สอง การร้องทูลออกพระนามของพระเจ้า ในยามที่เราตกทุกข์ได้ยาก หรือยามที่เราเผชิญหน้ากับปัญหา สาม การประกาศ การเป็นพยาน การบอกเล่าเรื่องราวของพระเจ้า และสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของเรา ให้ผู้อื่นรับฟัง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ